สวัสดีค่ะ ปูเองนะคะ บ้านปู Property นะคะ และอีกครั้งหนึ่งนะคะกับโครงการนะคะ The Master Royal สวนหลวงรเก้านะคะ ที่ซอยเฉลิมพระเกียรติ ห้าสิบสาม แห่งนี้นะคะ ครั้งหนึ่งนะคะ ปูเคยพามาดูแล้วนะคะ กับ ทาวน์เฮาส์ในนี้นะคะ แต่ว่าขายไปแล้วนะคะหลังนั้นแล้วก็ตอนนี้นะคะ ปูก็รับเข้ามาใหม่อีกหลังหนึ่งนะคะ ลูกค้าเพิ่งฝากขายเข้ามาสดๆร้อนๆเลยนะคะ ก็เลยจะพามาดูวันนี้นะคะ ที่ปูมายืนตรงนี้หน้าโครงการไม่ใช่อะไรนะคะ อยากจะให้เห็นว่าทำเลตรงนี้นะคะ ดีมากเลยทีเดียวนะคะของโครงการนี้นะคะ เพราะว่าตรงนี้ก็เป็นถนนใหญ่แล้วนะคะ คือ ถนนเฉลิมพระเกียรติรเก้าแล้วก็ถนนพัฒนาการตัดใหม่นะคะสองสายมาบรรจบกันพอดีเลยนะคะ ซึ่งทำเลตรงนี้นะคะ เดินทางก็สะดวกนะคะ แล้วก็ยังมีรถสองแถวรถตู้นะคะ ที่เป็นรถสาธารณะผ่านหมู่บ้านด้วยนะคะ ถ้าเราจะเดินทางไป เส้นศรีนครินทร์หรือว่าออกไปสุขุมวิทอุดมสุขตรงนี้นะคะ เพื่อที่จะไปขึ้นรถไฟฟ้าหรือว่าจะไปห้างพาราไดซ์ซีคอนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือรถไฟฟ้าสายสีเหลืองที่เพิ่งเปิดใหม่นะคะ ก็สะดวกมากเลยทีเดียวนะคะ อ่ะว่าแล้วนะคะก็เดี๋ยววันนี้นะคะ ปูจะ พาเดินเข้าไปดูนะคะ ที่บ้านที่ปูจะพามาดูวันนี้ค่ะ ไม่ไกลเลยนะคะ จากหน้าโครงการนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ตามมาเลยค่ะ มาถึงแล้วนะคะ จากหน้าโครงการเข้ามานะคะ ประมาณแค่ สองร้อย เมตรเองนะคะ ใกล้มากเลยนะคะ กับบ้านหลังนี้ค่ะ หลังนี้เลยนะคะ เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงบ้านหลังนี้แล้วนะคะ ทาวน์เฮาส์นะคะ บ้านเลขที่ สามศูนย์แปด นะคะ จากหน้าโครงการเข้ามานะคะ ปูพาเดินเข้ามาไม่ไกลเลยนะคะ ประมาณแค่ไม่ถึง สองร้อย เมตรเองนะคะ ใกล้มากๆเลยนะคะ แล้วก็นะคะ ประตูของบ้านนะคะ ใช้ด้วยควบคุมด้วยระบบระบบรีโมทคอนโทรลนะคะ จะได้ช่วยให้เราสะดวกสบายมากขึ้นนะคะ เวลาที่เรากลับมาถึงบ้านนะคะ ก็ไม่ต้องเสียเวลาลงจากรถนะคะ ก็ใช้ประตูรีโมท ใช้รีโมทนี้นะคะ เปิดประตูได้เลยนะคะ อ่ะเดี๋ยวเข้าไปในบ้านกันเลยนะคะ เข้ามาค่ะ ค่ะ และสำหรับบ้านหลังนี้นะคะ เอ่อ เนื้อที่นะคะ ยี่สิบสอง ตารางวาด้วยกันนะคะ หน้าบ้านกว้าง สี่ เมตรนะคะ แล้วก็ลึก ยี่สิบสอง เมตร โดยประมาณนะคะ อ่ะ แล้วก็เป็นทาวน์เฮ้าส์นะคะ สองชั้นนะคะ ทั้งหมดนะคะ สองห้องนอนแล้วก็ สองห้องน้ำนะคะ มีต่อเติมครัวออกไปแล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ ที่ปูยืนอยู่ก็คือเป็นที่จอดรถ แล้วก็ทำหลังคาไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ อ่ะ ทุกอย่างก็คือพร้อมเลย แล้วก็ตัวบ้านเองนะคะ มีการทาสีทั้งภายในและภายนอกไว้ให้ด้วยนะคะ อ่า แต่ว่าก็จะมีบางส่วนบางห้องเหมือนกันนะคะ ที่เอ่ออาจจะต้องทำบ้างนะคะ หมู่บ้านนี้นะคะ ก็อายุเกือบ สามสิบ ปีแล้วนะคะ และสำหรับบ้านหลังนี้นะคะ สำหรับปูปูว่า เอ่อ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ พร้อมอยู่ได้เลยนะคะ มีส่วนเล็กเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่อาจจะทำบ้าง เดี๋ยวปูจะบอกบอกเป็นจุดๆไปนะคะ ตอนที่พาเข้าไปดูในบ้านนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวไปดูข้างในบ้านเลยค่ะ อันนี้ในตัวบ้านนะคะ ชั้นล่างนะคะ นี้ ชั้นล่างก็เป็น เอ่อ ปูพื้นกระเบื้องเอาไว้นะคะ ขวามือปูห้อง ห้องนี้นะคะ ก็จะเป็นห้องเก็บของใต้บันไดนะคะ ชั้นล่างจะมีครัวแล้วก็ ห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำหนึ่งห้อง แต่ว่านี่นะคะ ห้องน้ำ ตรงนี้ค่ะ นี่เลย แต่ว่าปูขออนุญาตไม่ ไม่เปิดนะคะ เพราะว่าตรงนี้ก็จะเป็นจุดหนึ่งที่ เอ่อ จะต้องปรับปรุงหน่อยนะคะ เพราะว่า เอ่อ ทาง เอ่อ เจ้าของบ้านนะคะ เอ่อ ไม่ ไม่ได้ใช้ห้องนี้เท่าไหร่นะคะ แกก็เลยปิดไว้นะคะ อันเนี้ยห้องนี้จะต้องทำใหม่นะคะ ห้องน้ำ ค่ะ ค่ะ นี่ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนครัวนะคะ ที่ต่อเติมออกไปค่ะ ครัวก็กว้างมากพอสมควรนะคะ ค่ะและส่วนที่ในครัวที่ เอ่อ จะต้อง จะต้องทำหน่อยนะคะ ก็คือจุดนี้เลยนะคะ ที่ นี่นะคะ ส่วน ส่วนนี้ ที่ เอ่อ เป็นช่วงต่อระหว่าง เอ่อ ตอนที่ต่อเติมครัวออกมานะคะ ที่ เอ่อ จะมีน้ำฝนซึมซึมลงมาหน่อยนะคะ จะต้องทำ แต่ถ้าไม่ซีเรียสก็ไม่เป็นไรนะคะ ตรงนี้ ซึมมานิดหน่อยอันนี้ อันนี้มีอะไรปูก็จะบอกไปเลยนะคะ จุดบกพร่องจุดที่จะต้องทำนะคะ โอเคค่ะ แล้วก็ เดี๋ยวขึ้นไปต่อชั้นสองเลยนะคะ บันไดก็ปูกระเบื้องเอาไว้นะคะ แล้วก็มีทำราวกันตก เอาไว้ให้นะคะ อ่ะ ขึ้นไปดูข้างบนค่ะ นี่คือส่วนของข้างบนชั้นสองนะคะ มีสองห้องนอนแล้วก็หนึ่งห้องน้ำนะคะ ที่เห็นอยู่นี้นะคะ เป็นห้องน้ำนะคะ ดูห้องน้ำก่อนเลยนะคะ ห้องน้ำนี้นะคะ ทำไว้ใหม่เลยนะคะ ดูว่าจะมีปูกระเบื้องไว้อย่างสวยงาม แล้วก็ เป็นอันนี้เป็นห้องน้ำที่ที่ใช้เป็นหลัก อยู่ห้องนี้ห้องเดียวนะคะ ห้องน้ำกว้างอยู่นะคะ จะลองเปิดน้ำดูไหม ลองดูหน่อยนะคะ อ่า น้ำแรงดีนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูห้องนอนใหญ่กันค่ะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของห้องนอนใหญ่นะคะ ทาสีภายในบ้านให้ใหม่ไว้แล้วนะคะ ห้องนอนใหญ่ก็จะมีระเบียงออกไปนะคะ ระเบียงเล็กๆออกไป เดี๋ยวปูเปิดระเบียงออกไปให้ดู นี่แหละค่ะ นี่ก็จะเป็นส่วนระเบียงนะคะของบ้านหลังนี้ ดูวิวทิวทัศน์ข้างนอกจากบ้านนะคะ อันนี้เป็นบ้านเพื่อนบ้านเรานะคะ ที่เห็นอยู่นี้นะคะ มุมนี้ค่ะ อันนี้คือส่วนบ้านของเรานะคะ ที่เห็นหลังคานี้นะคะ เป็นหลังคาที่จอดรถของบ้านเรา ก็ ให้ดูวิวทิวทัศน์ประมาณนี้นะคะ จุดนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะคะที่จะต้องทำนะคะก็คือ ฝ้านะคะฝ้าของห้องนอนห้องนอนใหญ่ห้องนี้นะคะ อันนี้ ต้องจะซ่อมฝ้านิดนึงหรือไม่ก็ต้องเช็ค เช็คหลังคาบ้านนะคะว่ามีรอยรั่วซึมอะไรยังไงนะคะให้ช่างมาช่วยดู ค่ะ ไปต่ออีกห้องนอน ที่สองนะคะห้องนอนสุดท้าย อันนี้มีมีไฟที่ ตรงทางเดินขึ้นมาให้ด้วยนะคะ โอเค เดี๋ยวเข้าไปดูในห้องกันเลยค่ะ อันนี้เป็นห้องนอนที่สองนะคะ แต่ฝ้าห้องฝั่งนี้นะคะ โดยภาพรวมแล้วไม่ไม่ได้มีรอยรั่วอะไรนะคะ แต่ลองเช็คดูอีกทีนึงก็ได้นะคะ บ้านนี้ไม่มีไม่ได้มีแอร์ให้นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ อ่า โอเคค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดของบ้านหลังนี้นะคะอ่ะทาวน์เฮาส์หลังนี้สิคะ The Master Royal สวนหลวงรเก้าซอยเฉลิมพระเกียรติรเก้าที่ห้าสิบสามนะคะกับทาวน์เฮาส์หลังนี้นะคะขนาดยี่สิบสองตารางวานะคะแล้วก็พื้นที่ใช้สอยหนึ่งร้อยยี่สิบตารางเมตรโดยประมาณนะคะมีสองชั้นแล้วก็สองห้องนอนสองห้องน้ำนะคะะภาพโดยรวมนะคะก็คือทาสีบ้านไว้ให้ใหม่แล้วนะคะทั้งในบ้านแล้วก็นอกตัวบ้านนะคะก็อาจจะมีบางจุดบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะที่อาจจะต้องทำอยู่บ้างนะคะแต่ถ้าไม่ได้ซีเรียสอะไรนะคะก็เข้ามาอยู่ก่อนได้เลยนะคะสำหรับทาวน์เฮาส์ทำเลดีหลังนี้นะคะราคาขายนะคะขายอยู่ที่ สองล้านสองแสนบาทเท่านั้นเองนะคะท่านไหนที่สนใจนะคะก็ติดต่อปูเข้ามานะคะถ้าชอบจริงๆนะคะก็ราคามาคุยกันได้อีกนะคะกับปูบ้านปู Property นะคะ และพบกันใหม่คราวหน้านะคะอย่าลืมติดตามปูด้วยนะคะที่ ช่อง YouTube นะคะ Channel นะคะบ้านปู Property นะคะแล้วก็ปูก็จะมี Facebook Page ด้วยนะคะเว็บไซต์ปูด้วยก็มีนะคะก็ค่อนข้างที่จะทำออกไปหลาย ช่องทางนะคะให้ท่านผู้ชมนะคะได้ติดตามกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะต้องลากันไปก่อนนะคะแล้วพบกันคราวหน้านะคะปูจะพาไปดูบ้านที่ดินทาวน์เฮาส์สวยๆที่ไหนนั้นนะคะก็ตามปูมาได้เลยนะคะแล้วพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ